เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนายเอสเคนะครับผมกดทุกใจกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมพูดถึงเหรียญ cheemsinu หน่อยครับผมขึ้นสวนตลาดมา2วันแล้วครับ ตัวนี้ผมเข้าไปดูนะเอาจริงผมเข้าไปดูเสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าแปลกใจนิดหน่อยใน CoinMarketCap มันมีมูลค่าตลาดเบ็ดเสร็จที่เหลือ41ดอลลาร์ ใช่อย่างที่คุณได้ยินครับเหลือ41ดอลลาร์ผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยมันถอนอะไรออกมาเปล่าวะ ซึ่งในตัว PooCoin นะครับไอตัว liquidity pool นะครับผมมันยังไม่เอาออกนะแต่ส่วนของ UST มันไม่เหลือนะครับผมอาจจะไม่เคยตั้งมาก็ได้นี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเพิ่งจะมาดูนะครับผมตอบไม่ได้ แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือตอนนี้เนี่ย ผม มองแล้วว่า มันน่าจะมีปัญหาบางส่วนเกิดขึ้นนะในการเทขายเพราะว่าตอนนี้ผมไปอ่านข้อมูลใน Reddit มาเขาบอกว่า ไอตัวโปรเจกต์นี้มันมีคนถือกระเป๋าอยู่รายใหญ่คนหนึ่งแต่ใน holder ที่ผมเห็นมันไม่มีคนถือกระเป๋าเลยอะที่เป็นรายใหญ่ผมก็เลยงงว่ามันเทขายป่าวะ ไอตัวนี้เป็นมีมี่นะครับผมแล้วก็บวก NFT นะที่คุณจะสามารถมิ้นได้แต่ผมแนะนำว่าอย่ามิ้นนะครับผมในเวลานี้เพราะผมไม่รู้ว่า NFT ตัวนี้มันคือตัวอะไร เอาจริงคือผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จริงเพราะผมพยายามเข้าไปหาแล้วถ้ามันเป็นตัวนี้จริงๆที่เขาบอกนะ แล้วในราคาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตผมมองว่า มัน ก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่ผมว่านะ คือ มันอยู่ที่ความชอบของเราอะนะแต่ตอนนี้มีคนซื้อไปแค่5คนนะครับผม คุณลองเปรียบเทียบได้นะครับมีคนซื้อไป5คนซึ่งอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้น แล้วก็คริปโตเมสไซอาเนี่ยเมสไซอาคือคนนี้นะครับที่ LinkedIn เขานั้นไม่มีคน ไอ้นี่เลยแต่ทวิตเตอร์เขาบอกว่าเป็นคนที่ คนผิวสีที่ มีคนติดตามเยอะซึ่งผมก็พยายามดูว่าอะไรที่มันน่าสนใจแล้วเขาเอายกขึ้นมาอ้างเนี่ยแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรือเขาเป็นคนผลิตเองซึ่งผมก็พยายามดูอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคงจะมีผลประโยชน์กับตัวนี้แน่ๆนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันบัดซบนิดหน่อยนะครับสำหรับคุณคือคุณซื้อในราคาที่ 10% คุณขาย 15% หลักคิดไหนที่คุณคิดว่าคุณจะซื้อไอ้นี่มาคุณลองคิดคุณลองบอกผมหน่อยถ้าสมมติคุณซื้อนาฬิกาครบเอาง่ายๆปากกาแท่งหนึ่งเนี่ยคุณซื้อ10บาทแต่คุณขายได้5บาทอย่างเงี้ย เฮ้ยอธิบายงงไปไหนไม่ เอางี้ง่ายๆคุณซื้อปากกามาในราคา300บวกภาษีเป็นอีก310บาทอ่ะ ว่าไป แล้วคุณขายได้คุณเอาไปขายเนี่ยคุณขายได้เหลือ295บาท ใช่ถูกแล้ว งงกำลังงงเองอยู่ แล้วผมเอาปากกาขึ้นมาทำไมผมไม่ได้เปิดกล้องนี่หว่า โอ้ยสับสนชีวิต คุณรู้สึกโอเคไหมถ้าคุณโอเคคุณ จัดไปไฟกระพริบไปเลยนะครับผมแต่สำหรับผมผมมองไม่โอเคเท่าไหร่ นะpower meme มันเกิดจากกลุ่มคนนะซึ่ง Twitter เดี๋ยวขอดู Twitter ก่อนมันไม่มี Twitter มีแต่ Telegram แต่หากพระเจ้าจอร์จ บอกได้คำเดียวว่า ต้องไปดู Twitter ของอ๋อนี่ไงมี Twitter นี่หว่าเมื่อกี้มันไปกดหาอะไรเนี่ย มีคนติดตามอยู่ 10,000 กว่าคนนะครับผมซึ่งถ้ามองว่ามันเป็น เหรียญที่เป็น shit token เนี่ยถูกต้องครับมันคือ shit token เลยครับผม แล้วก็ในอนาคตมันอาจจะคือถ้าคุณชอบศิลปะแนวนี้คุณซื้อไปคุณอาจจะเป็นความชอบของคุณนะในราคา 17,000 กว่าบาท 18,000 บวกลบเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 18,700 อ่ะถ้าโอนในวีการ์ดไปนะครับผม แล้วก็คุณจะได้อะไรกลับมาคุณจะได้ตัวละคร NFT กลับมาที่เราไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างในตัวเกมซึ่งมันไม่มีทางที่มันมีเกมอะไรออกมาแน่นอนในเวลานี้ ที่เราเห็นนะมันไม่มีแน่นอนเลย low buy low buy high sell นี่เป็นอะไรที่ ตอนนี้เริ่มมีเยอะนะในโทเค็นที่แบบเป็นอย่างนี้นะผมซึ่งมันไม่ work นะสำหรับการที่คุณจะเก็บไว้นะครับผม สำหรับผมผมมองในฐานะที่ผมเป็นกลางนะถ้าคุณอย่างที่ผมได้อธิบายให้ฟังปากกานะครับผมหรือลองคิดอย่างอื่นก็ได้นะ หน้าเว็บเนี่ยธรรมดาเลยจืดชืดมากนะครับผม บอกอะไรไม่ได้นอกจากไม่มีอะไรนะครับใน LinkedIn อ่ะเขา พยายามโชว์ถึงความร่ำรวยของเขาด้วยแบงก์ ดอลลาร์ที่ดูเรียบดีจริง นะครับผม แล้วก็แต่มันประเด็นก็คือว่าถ้าเขารวยขนาดนั้นจริงเนี่ยเขาควรจะต้องมีแบบใครรับรองเขาหน่อยนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมถ้าเขารวยจริงควรจะต้องมีคนรับรองเขาหน่อยถึงจะเป็นอย่างนั้นนะ คือเขาเอาเงินไปซื้อคนรับรองก็ได้จริงๆอ่ะ <laughs> แต่มันไม่มีคนที่ไปรับรองเขาเลยผมก็งงว่า จริงๆแล้วมันอาจจะเป็น fake LinkedIn ก็ได้นะอันนี้ มีโอกาสเป็นไปได้ ทักษะการรับรองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะต้องมีคนรับรองเขานะครับผมไม่ใช่แบบเขาเขียนขึ้นมาใครก็เขียนขึ้นมาได้ใน LinkedIn เนี่ย โอเคเรามาดูต่อไปกันอันนี้ holder ผมจำได้ว่ามีคนบอกผมอะใน คอมเมนต์นะผมพยายามหาอ่านดู มันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่เป็นกระเป๋าใบใหญ่แต่มันหายไปซึ่งผมไม่แน่ใจว่า อาจจะเขาอาจจะถูกเทขายไปแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องระวังนะเพราะ ผมไม่ได้เข้ามาดูตอนต้นผมตอบไปได้ 100% นะครับผมแต่ในราคาที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะกังวลพอสมควรนะครับที่จะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ในอนาคตในคอมเมนต์ในตัวเว็บไซต์ Knowledge Expert เนี่ยเขาบอกว่าตัวเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ shit token จริงๆนะแต่พอเขาไปดูใน ตัว issue ที่เกิดขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าตัว rate มันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงพอสมควรนะก็ระมัดระวังไว้ด้วยแต่อย่างน้อยที่สุดคือมันอยู่นอกขอบเขตที่เขาสามารถเช็คได้นะครับผม not checking ตัว out of scope นะครับ โดยส่วนตัวของผมผมอยากจะให้มันไปได้นะเพราะว่าอย่างน้อยสุดก็คือมันเป็น ตัวแทนอะไรสักอย่างหนึ่งของผิวสีก็ว่ากันไปอันนี้ผมไม่ได้เหยียดสีผิวนะครับผมแต่ในคอมเมนต์ค่อนข้างเป็นคอมเมนต์ที่ไปในทางที่ อวยกันเยอะนะ อันนี้ถูกปักธงเป็น red flag นะครับผมถือว่าอันตรายนะสำหรับผมผมก็มองว่าอันตรายเหมือนกันนะครับผมยังไงถ้าคุณอยากจะลงทุนตัวนี้คุณก็คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับผมไตร่ตรองให้รอบคอบนะโดยส่วนตัวคร่าวๆก็ได้ประมาณนี้แหละครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้แล้วแต่ไม่ ราคาตรงส่วนนี้ที่เป็นราคาที่ผมติดใจนะว่าเกิดมีการเทขายขึ้นจริงๆป่าวะ ก็ระวังด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ